สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พามาดูรถบรรทุกเช่นเคยนะครับ คันนี้ เอ่อคันใหญ่ใส่ได้เยอะนะครับ อันนี้ขายอะไรรู้ป่ะ <laughs> ต้มแซ่บนะครับ ใส่หม้อหม้อเริ่มเลยนะครับอ่าความกว้างเมตรหนึ่งนะครับพี่น้องนี่นี่เมตรหนึ่งเลย <laughs> ความกว้างรถสแตนเลสอ่าเราให้เมตรหนึ่งเลยนะอ่าให้ดู และอันนี้ยาวร้อยสามห้านะครับ อันนี้ อันนี้ยาวร้อยสามห้าลูกค้าสั่งมาอยากได้คันใหญ่นะคันใหญ่ใส่ได้เยอะว่ะ <laughs> รถเราอันนี้อ่าเป็นแตนเลสเนาะเป็นแตนเลสแล้วก็ให้โช้ค ห้าตัวนะครับคันนี้โช้คห้าตัวโช้คห้าตัวแล้วก็เปิดท้ายเหมือนเดิม เปิดท้ายแล้วก็เอาหม้อหม้อใหญ่เบอร์ใหญ่นะครับ สไลด์ขึ้นนี่ ทุกไปเพื่อสำหรับไปไปไปที่ร้านเฉยๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายบนรถนะครับ เอาไว้ทุกของ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็มีโช้คห้าตัวตัวที่ห้าอยู่นี่นะครับ ตัวที่ห้านี่นี่ดู นี่นี่ครับแข็งปักนะครับรองรับแน่นอนนะครับ <laughs> ลูกค้าอ่าสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ที่โลโก้อยู่ข้างหน้านะครับอ่าพาไปดูโลโก้อีกทีหนึ่งครับ อ่านี่นี่โลโก้ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ นี่นี่นี่โลนะครับ ตามนี่เลยนะครับ อ่าโอเคครับ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับอ่ารถธรรมดาบรรทุกของนะครับ ขายต้มแซ่บนะครับ อันนี้อ่า อ่ะโอเคครับสวัสดีครับ